สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องประทวน ไกรรัตน์นะครับ ของ YouTube นะครับ มาเบิ่งกล้วยด่างกันครับ นะ มาเบิ่งว่ามันด่างขนาดไหนครับ นะ อันต้นนี้บ่แม่นนะครับเด้อ มาเบิ่งครับ นะ กล้วยด่างกะนะ ด่างเกือบซุใบนะครับ นะ เป็นกล้วยน้ำว้าด่างนะ แต่ละใบด่างนะครับ การันตีได้เลยว่าด่างนะครับ ด่างตามแบบที่เขาหากันนะครับ นะ เป็นกล้วยด่างของไอ้กล้วยน้ำว้านะ คลิปก่อนที่ลงไปก็คือว่ารอลุ้นหน่อมันครับว่าด่างบ่ด่างนะครับ นี่คือว่าต้นแม่มันครับ เนี่ยด่างซุใบครับ ให้เบิ่งกันเลยครับว่านี่คือด่างนะ บ่แม่นว่ากล้วยเป็นโรคนะครับ อันนี้คือกล้วยด่างที่เขาหากันนะครับ ด่างนะครับ แม้แต่ใบนี่ก็ด่างครับ นะ และที่ทุกคนรอคอยก็คือว่า ส่วนมากนะครับ ที่เขาบอกว่าแม่ด่างนะครับ ลูกจะบ่ค่อยด่างนะครับ นะ สำหรับกล้วยน้ำว้า แต่ที่นี่ก็มาลุ้นเบิ่งครับว่าหน่อนี่มันจะด่างบ่ครับ ต้นแม่มันด่างนะครับ สิ่งที่คนรอคอยกะนะ มาเบิ่งนำกันครับ นี่คือต้นลูกนะครับ คือว่าออกมาใบด่างนะครับ ด่าง 100% เลยนะครับ ตัวนี้คือด่างนะครับ ตอนนี้ได้มาหน่อหนึ่งนะครับ ลูกมันกะใบด่างนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ เบิ่งนะ สวยครับ สวยนะครับ ก็คือว่าก็เพิ่งเจอนะครับ ว่าลูกมันออกมาด่างนะครับ ปกติแล้วลูกจะออกเป็นเขียวนะครับ นะ ก็มาเบิ่งนำกันนะครับ นะ ก็อย่าลืมติดตามช่องนะครับ YouTube ของประทวน ไกรรัตน์นะครับ นะ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ นะ คลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ นะ เพื่อมาอัปเดตว่า นะ หน่อมันด่างนะครับ นะ ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ